วันนี้จะมารีวิว
อาหารทรงกลม VS
อาหารทรงสามเหลี่ยม
กลมขนาดไหนดู ไส้แน่นมาก
แค่มันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง ปลาไหลฉ่ำจริง อร่อย อันเนี้ยอร่อย ร้านนี้คือแบบคนต้องไปต่อแถวซื้ออะขายดีมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับพลอยแล้วก็
เฟิร์นค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอาหารทรงกลมและก็สามเหลี่ยมกันนะคะ
ทรงกลม
ซึ่งใครได้ทรงอะไรไหนพูด
เขาได้ทรงกลมเพราะว่าหน้ากลมเหรอ
เพราะว่า เราเลือกกันเองอะเฟิร์นก็ได้เป็นสามเหลี่ยมไปนะคะ
ตอนแรกคิดว่าทรงกลมมาหาง่ายแน่นอน ก็แบบว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยหาละกัน แต่พอมาจริงๆพอถึงใกล้วันอะอุ๊ย อันนี้ก็เคยถ่ายแล้ว อุ๊ย อันนี้ก็เคยเอามาแล้ว อุ๊ย อันนี้ก็ไม่ได้
แล้วของเฟิร์นนะคะเป็นสามเหลี่ยมก็คือว่างงตาแตกเลยจ้าอาหารที่เป็นสามเหลี่ยมนึกไม่ออกเลยในหัวก็ถ้าสี่เหลี่ยมยังพอแบบเดาๆได้ง่ายๆแต่พอแบบเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็คือมีความว่ามึนตึมนะคะวันนี้เราก็จัดมาแล้วนี่ของพลอยตรงนี้
นี่ กองเบอร์เริ่มเทิม
แต่นี่คือของเฟิร์นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะแต่ว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อนยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบให้กันเริ่มก่อนเลย ขอของคาวก่อนนะ
อันเนี้ยเป็นอันที่พีคมากเราไม่คิดว่ามันจะมี
ซูชิกลมปะ
เป็นกลมเพราะว่าตอนแรกอะ
โอ้ยมันกลมจริงให้ดูให้ดู
กลมไหมกลมไหมของร้านซูชิฮิโร่
กลมจริง อุ้ยอันนี้
อุ้ยอันนี้กลมดิกมาก
กลมดิกมากอุ้ยน่ากินมาก
มาดูของเฟิร์นกันบ้างค่ะ
เห็นพลอยมาแนวญี่ปุ่นเฟิร์นก็มาแนวญี่ปุ่นเหมือนกันนี่เลยอันนี้เป็นเค้กหน้าปลาไหล
โห
มันอาจจะดูเป็นทรงกลมแต่ความจริงแล้วเขาตัดมาเป็นสามเหลี่ยม <laughs> หยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นทรงสามเหลี่ยมไง มันต้องได้เพราะว่าเวลากินเราไม่ได้กินทั้งก้อนกลมๆเรากินแค่สามเหลี่ยมนี่คือได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ได
หน้าแบ้บไม่เต็มใจนะ
ดิ ได้ดิได้ดินี่
อ่ะได้ก็ได้
จากร้าน Nama Sushi นี่อันนี้นะคะเป็นข้าวหน้าปลาไหลที่มาแบบฉ่ำๆเลยนะเขามีให้เลือกแบบครึ่งปอนด์นะคะแล้วก็1ปอนด์นะนี่เฟิร์นเลือกมาเป็นครึ่งปอนด์อยู่ที่750 บาทนะ
ขอบอกราคาของเขาบ้างรวมหน้ามันจะอยู่ที่ราคา390 บาทก็คือได้6ชิ้นแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นแซลมอนรวมก็คือ320 บาท
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยไหม
มาเริ่ม
มาเริ่มหนึ่งเดี๋ยวให้ดูปลาไหลชิ้นหนามากนี่เห็นไหมสามเหลี่ยมนะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็มีปลาไหลด้วยเวลาเรากินเราก็ตักกินเป็นคำได้เลยก็คือวันกงวันเกิดอะไม่ต้องซื้อเค้กให้เฟิร์นนะซื้ออันนี้
ซื้ออันนี้
ของแกเริ่มก่อนไหมแกน่าจะกินง่ายกว่าเขา
อ่ะได้อ่ะงั้นเขาจะกินอันเล็กๆก่อนนี่กลมขนาดไหนดู
กลมจริง เนี่ยฮะไม่ได้กินแซลมอนนานรู้สึกไงบ้างคะ จี๊ด ภาพตัดกลับไปที่เพื่อนวางเมื่อกี้ก็คือมีความว่าเยอะอยู่
กินอันเล็กๆก่อน
มันไม่ต้องร้องไห้นะไม่เป็นไรนานๆทีได้กินปลาดิบไม่เป็นไรนะมาเลยอะทุกคน
แกเอาไปแบบก้อนหนึ่งเหมือนเขา
อ่ะ ก้อนนี้ ของเขาอันเนี้ยมันหวานหวานเค็มๆเว้ยมันเลยนัวๆพออันเนี้ยของแกมันเป็นแบบว่า
จืด
จืดๆพอใส่เข้าไปมันก็ แต่ทานโทษนะกินไงก่อนแกมันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
เขาว่าเขายัดไม่ได้อะ
ได้
เขาเชื่อว่าเฟิร์นทำได้
พร้อมกันปะชิมปลาไหลเขาดีจริงๆเนื้อปลาไหลไม่มีความแหยะแล้วไม่มีความคาวแล้วซอสเขามีความหวานหอมโรยด้วยงาคือมาแบบเป็นเนื้อเต็มคำอ่ะ
แค่
ฮะ
มัน
เขาบอกแล้วว่ามันใหญ่มากแล้วเพื่อนหันมาเฟิร์นทำได้
ปลาไหลฉ่ำจริงแล้วแบบกลิ่นหอมนี่เขาเอาไปย่างอร่อยอันเนี้ยอร่อยแต่ชอบตรงอะไรรู้ปะเขาให้ข้าวน้อย
ไม่น้อย
แบบว่าเหมือนข้าวมันพอดีกับปลาแกลอง
มา หุยแต่ปลาไหลคือแบบตาตึงร้านเนี้ยต้องสั่งนะดีมาก นี่นะคะ
เขาว่าวาซาบิของร้านซูชิฮิโร่อะมันปี๊ดขึ้นสมองอะใครที่แบบอยากกินวาซาบิแบบสะใจสะใจอะใช่ปะ อันเนี้ยสะใจมาก
แต่ถ้าเทียบข้าวอันเนี้ยจะมีความเหนียวกว่า
ใช่อันนี้มันจะมีความร่วน
ร่วนๆกว่านิดนึงแต่แซลมอนอะไรคือดีมาก
ใช่แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นคำเล็กๆที่ไว้กินแบบกินเล่นๆจุบจิบจุบจิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะลองกินหน้าซาบะดอง
แซ่บจมูก
ซาบะดองที่นี่คือจี๊ดจ๊าดมากการดองของเขาคือมันเข้าเนื้อมากแล้วรสชาติมันจะแบบมีความเปรี้ยวมีความเค็ม
ไปต่อไหมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเคลียร์เพราะว่าเนี้ยเด็ดจริงไปเดี๋ยวเราไปอย่างที่สองกันนะคะ
ญี่ปุ่นเราจบไปแล้ว
ญี่ปุ่นเราจบไปแล้วต่อไปของแกคืออะไร
ของเขามาแบบเป็นเกาหลีของแก
ของเขาเป็นอิตาเลียน
พิซซ่าแน่ๆตอนแรกจะสั่งพิซซ่าแล้วแต่ถามไปถามเฟิร์นว่าเฟิร์นพิซซ่ามันกลมเปล่าวะ แล้วเฟิร์นก็บอกแกเขาซื้อแล้วอะแต่มันก็ได้นะทั้งกลมทั้งสามเหลี่ยม
คือมันเป็นลูกครึ่งอะทุกคนตอนมันมาเสิร์ฟมันเป็นวงกลมใช่ป่ะแต่ว่าเวลากินแล้วมันก็เป็นสามเหลี่ยมเว้ย
แกรู้ว่าตอนแรกถ้าเขาจะสั่งพิซซ่าถ้าแกเถียงเขาว่ามันอะเป็นสามเหลี่ยมเขาจะกินทั้งถาด
ทุกคนอยากเห็นแน่ๆแล้ว
แบบว่ายกขึ้นมาแล้วนี่ไงกลม
กลม รู้ป่ะคือเขินมากฉันโทรไปหาร้านนี้แล้วฉันก็
ทำไม
พูดว่าฮัลโหล Chef Thanom หรือเปล่าคะอ๋อครับผม Chef Thanom ครับ เฟิร์นก็อ่านตรงตัวเลยถนมแต่เขาบอกว่าอ๋อถนอมครับ
ไม่เป็นไรถือว่าเราไม่รู้
เราไม่รู้เราไม่ผิดไม่ แสดงมาแล้วนะคะของเฟิร์นเป็นพิซซ่าทัฟเฟิลนะคะราคา420 บาทจากร้าน Chef Thanom นะคะ
ของเขาเป็นคิมบับเขาจะมีแบบว่าหลายไส้นะ
อันนี้เธอสั่งไส้อะไรมา
อันนี้เขาสั่งแบบ spicy มาอยู่ที่ราคา149 บาทชื่อร้านว่าคิมบับคริล มันมีความเผ็ดแบบอ่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาใส่ผักดองเพิ่มอีกนิดนึงมันจะดีมาก อันนี้มันหอมน้ำมันงาหอมสาหร่ายแล้วก็ไส้อะมันเต็มคำอยู่แล้ว แต่ขอเพิ่มผักดองอีกนิดนึง
จะดีมาก
ทั้งเรื่องไส้เรื่องรสชาติโอเคมาก
มาที่ Chef Thanom ล่าสุดคือจำชื่อร้านเขาแม่นแล้วนะ ซอสทัฟเฟิลเขายังฉ่ำอยู่เลยอ่ะมันมีน้ำออกมาแบบนิดนึงอ่ะคือมันไม่ได้แบบเป็นน้ำเยิ้มๆอะไรขนาดนั้นตรงนี้คือเป็นชีสแบบชีสนัวมาก
อ๋อเป็นชีสทัฟเฟิล
แกลองเขาว่าแกชอบ
ตกลงฉันทำคอนเทนต์อะไรครับเนี่ย
คอนเทนต์ร่วมด้วยช่วยกันไม่อร่อยจริงเลยอยากให้ลอง
กลิ่นทัฟเฟิลอ่ะพอดีอ่ะแล้วมันได้ความแบบนวลๆหอมๆแล้วแป้งเขาก็บาง
เขาไม่ได้ให้ซอสทัฟเฟิลมาเยอะจนมันกินแล้วมันเลี่ยนอ่ะแล้วพอบวกกับแป้งบางๆอ่ะมันเข้ากันดีมากอ่ะนี่ขนาดไม่ร้อนยังอร่อยค่ะเนี่ยอาจจะต้องไปอบนาชิมของพลอยปะ หอมน้ำมันงามากแล้วก็มีความแบบเผ็ดอ่อนๆที่ปลายลิ้นแต่ได้ความหวานความเปรี้ยวอ่อนๆจากแบบผักดองแล้วก็ปูอัดไส้คือแน่นมากทุกคนเวลากัดเข้าไปมันได้
ใช่
texture ของตัวแบบ
มันได้ความกรุบอะ
แครอทอ่ะ แครอทคือกรุบมาก
สำหรับร้านคิมบับคริวนะคะต้องสั่งจองล่วงหน้า1วันนะก็คือเข้าไปดูใน Facebook ได้แล้วก็ add ไลน์ไปเนาะแล้วก็พิมพ์เข้าไปหาเขาเขาตอบไวมาก
ร้านของ Chef Thanom นะคะวันนั้นเฟิร์นทักไปสั่งวันอังคารนะแล้วเขาบอกว่าวันอังคารร้านปิดเพราะฉะนั้นก็ให้สั่งเป็นวันอื่น <laughs> ที่ไม่ใช่วันอังคาร <laughs> คือต้องสั่งล่วงหน้า1วันเท่านั้น
ตกลงเรามารีวิวอาหารหลายชาติปะเนี่ย
นานาชาติจริงตอนเนี้ย
อันนี้เราจะไม่เก็บไปไหนนะคะเดี๋ยวไว้เราไว้กินต่อเขาหมดแล้วอะของคาวอะ
เดี๋ยวเราจะกินอีก ของเขาเยอะมากเลยแต่ไม่เป็นไรของเขาต่อไปมันจะเป็นปุกปิกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าใหญ่ๆไปแล้วเรามาหมดปุกปิกบ้าง
ได้แกปุกปิกใช่ไหมขอปุกปิกด้วย
ไหน แทน
อันนี้ชื่อร้านว่า Homu มีใครเคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลย นี่ตอบให้อันเนี่ย
เป็นร้านแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่น นี่อันนี้จะให้ดูก่อนว่าเขาเป็นโมจิหยดน้ำเห็นไหม
โอ้ น่ารักอ่ะ
ร้านนี้เขาก็ให้ผงมาด้วยเป็นผงถั่วแล้วก็มีน้ำราดแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันจะปุกปิกไปแล้วก็ร้านเนี้ยเขาเด่นเรื่องโมจิใช่ไหมเขาก็เลยเอาไดฟุกุมาด้วย
เขาว่าร้านเราวันเนี้ยต้องมาในธีมญี่ปุ่นกันเยอะมากๆเพราะว่าของเขาก็ญี่ปุ่นแทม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 
อะไรอ่ะ
จากร้านคัสตาร์ดนา
นากามูระ
กามูระเป็นแบบขนมสไตล์ homemade แบบญี่ปุ่นอยู่ตรงสุขุมวิท 33/1มั้งหรือข้างๆเอ็มควอเทียแล้วร้านเขาอ่ะทุกคนมีขนมให้เลือกเยอะมากแล้วแต่ตัวที่โด่งดังเป็น
ใช่
signature ของเขาอ่ะนั่นก็คือเป็นแซนด์วิชหมูทงคัตสึที่แบบใส่หัวหอมนะคะอันนี้คือแบบ the best seller จบแล้ว
จบแล้ว
เล่นตั้งอลังการ น่ารัก อุ้ยดูดี
ชื่อว่าโมจิหยดน้ำอารมณ์ดี แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่เป็น
หมด
ไดฟูกุ 95 บาท
มาชิมกัน ดู หมูแน่นๆเลยซอสเขาคือ the best อะหอมเค็มๆหวานๆหมูคือมันเป็นเหมือนหมูแบบหมูบดอะนุ่มมากคือถ้าไปกินที่ร้านนะมันจะแบบร้อนๆเลยอะมันจะได้ความกรอบของแบบหมูคัตสึอะ
เขาลองมา หัวหอมมาก ละเอียดเป็นเหมือนแบบผงๆเลยอะแล้วคือกลิ่นอะมันมีความหอมมากส่วนตัวน้ำราดเขาว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบบาชูก้าแล้วตัวหยดน้ำเขาอะมันไม่มีรสชาติใช่ปะแต่มันได้ความเย็นความนุ่มความละมุน texture มันอะคล้ายๆแบบว่าเฉาก๊วยที่มีความนุ่มมาก
ถั่วเขาหอมมากน้ำราดเขามีความหวานอะมันเป็นแบบหวานฉ่ำอะแล้วก็พอตัดกับถั่วที่มีความเค็มอ่อนๆมันได้ความมันความนัวส่วนตัวเยลลี่อะไม่ค่อยมีรสชาตินะเพราะมันโดนแบบความหวานตรงนี้กลบอะแต่มันให้ความเย็นอะนี่ขนาดเอาออกมาจากแบบว่า
เอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว
ตู้เย็นแล้วมันให้ความเย็นก็คืออันเนี้ย feel แบบสดชื่นก็คือวันที่อากาศร้อนๆอะไรเงี้ยเพิ่มความหวานเพิ่มความสดชื่นเนี้ยลูกเดียวจบฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากลองทานแบบขนมญี่ปุ่นหรือว่าใครอยากแบบว่าลองแบบไปสั่งทานแบบร้านขนมปังแบบสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันก็ไปได้เลยนะจ๊ะ
ใช่
ไปต่อไหมมันเรายังเหลือต้องสองอย่างเขายังไม่จบกับญี่ปุ่นเลยนั่นก็คือ
ไปต่อ โอนิกิริ
Yeah เก่งมาก ชื่อว่า Dokidoki Onigiri สั่งมาจากใน Facebook นะคะ ซึ่งเขาก็รับออเดอร์ทำล่วงหน้าเหมือนกันนะ เขาใช้แบบว่าวัตถุดิบค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นสไตล์แบบ homemade ที่แบบมีความน่ากินมาก
นี่ของเขา แทนแทนแทนแท
น่ารักอ่ะอะไร
น
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ให้ถ่าย
โดนัท
ดูได้ไงอ่ะ ใช่เป็นโดนัท อันนี้มันจะเป็นแบบแป้งโฮลวีตเขาเป็นแบบวัตถุดิบที่นำเข้าหมดเลย
แต่นี้ก็ดูญี่ปุ่นอยู่นะ
นี่ ชื่อร้านว่า Love Lay ถ้า อ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ
Love Day
อันนี้จะเป็นซอสนมข้นบ้านภูน้ำตาลทรายแดง คือเขาอ่ะเขียนแบบวัตถุดิบต่างๆที่เขาใช้อ่ะไว้ในกระดาษแผ่นนี้หมดเลย
อะไรไว้ให้ ใช่
แล้วก็แบบวิธีการทำหรืออะไรเงี้ยมีด้วย วิธีการเก็บรักษาก็มี
โอนิกิริเฟิร์นนะคะ ก็มีให้เลือกหลายไส้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทถึง 50 บาทนะคะ นี่มีไส้กุ้ง อันนี้คือรูปก่อนที่เขาจะห่อสาหร่ายนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นไส้แซลมอนนะ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นปลาหมึกยักษ์ แล้วก็มีอันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาฝอย ปลาแห้ง
ปลาแห้งอะไรทำนองนั้น สั่งมา4อันนะคะทุกคน
ไปไหนอะ
ไปกิน
จะบอกว่าซอสเขาอะ มันไม่ได้เหนียวอะมันเป็นซอสที่แบบมีความฉ่ำอะ ไม่หวานเกินเลยอะขนาดเขาคลุกน้ำตาลมาแล้วอะยังรู้สึกว่าไม่ได้หวานบาดคอเลย ตัวซอสเขาอะมันได้ความหอมของกลิ่นน้ำตาลทรายแดงแต่เป็นหอมแบบหอมอ่อนๆ โดนัทอาจจะไม่ได้นุ่มแบบนุ่มยวบขนาดนั้น
เพราะว่ามันเป็นแป้งโฮลวีตได้แหละ
ใช่ แต่ว่ามันก็มีความนุ่มอยู่แล้วก็แบบมันมีกลิ่นหอมๆของแป้งโฮลวีตด้วย
นี่นะเดี๋ยวให้ดูนี่มันคือไส้ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นข้าวขาวนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าน้ำจากสลัดงาวิธีการก็ อัดมันลงไปจะขาดไหมอันแน่ไม่ขาดแล้วเราก็ต้องกำให้มันแน่นๆนะคะแล้วเราก็ดึง ครั้งหนึ่ง ชึบ นี่เลยโอนิกิริ
สไลด์กรอบมาก กุ้งเหรอ
โอนิกิริร้านนี้อร่อยกุ้งเด้งมากแล้วมันยังมีความหอมของน้ำมันงาเป็นความแบบหวานๆเค็มๆนะคือใดๆก็คือสาหร่ายอ่ะกรอบมากตอบโจทย์มากสำหรับใครที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบแล้วแบบต้องการมื้อเช้าที่เร่งด่วน
เพราะว่าอันนี้ทำไมคนญี่ปุ่นเขาก็กินบ่อยเพราะว่าแบบเขาต้องใช้ชีวิตแบบชีวิตแล้ว
ใช่ ชีวิต
เขาต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบนิดนึงไงคนญี่ปุ่นเขาชอบซื้อไปกิน
นี่ทุกคนกุ้ง ตรงนี้ที่หายไปไม่ใช่นะเมื่อกี้ซวกไปละ ดี ไปฮะร้านสุดท้ายท้ายสุดจะได้กินของหวานสักที
เย้
ร้าน White Flower ถ้าพูดถึงเค้กเฟิร์นจะชอบคิดถึงร้านนี้เป็นแบบลำดับต้นๆเพราะว่าเค้กร้านเขาอะดี
นี่ของเขาเป็นชูครีมนะคะจากร้าน Pick a Choux ร้านนี้คือแบบคนต้องไปต่อแถวซื้อขายดีมากอันนี้สั่งมาประมาณ5ไส้เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเขามีไส้ให้หลากหลายดีแล้วแบบว่าเผื่อแบบใครอยากลองอะไรเงี้ย
อันนี้ของเฟิร์นนะคะที่สั่งมานะจริงๆครัวดอกไม้ขาวเมนูที่เฟิร์นชอบกินที่สุดจะเป็นเค้กมะพร้าวแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> ก็เลยต้องสั่งสามเหลี่ยมมาอันนี้ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะซึ่งของเขามีความว่าหน้านิ่มพอสมควรแล้วก็ครีมไม่ได้เยอะเกินไปมีการแบ่ง layer มาให้แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือเครปชาไทยของเขาทำ
อร่อยมาก
อร่อยมากเพราะว่าเครปเขามันจะมีความแบบผสมแบบชาไทยมาแล้วอะเห็นปะแล้วแบบครีมเขาแบบนวลแล้วมันนุ่มมันโอ๊ยตายละ
มาเริ่มของใครก่อนดี
เอาของเธอก่อนเลยตอนนี้เขาจุกข้าว
ไส้แน่นมากจะเป็นแบบสองไส้ในก้อนเดียวนะคะ
อุ้ยแป้งดูกรอบมาก
แป้งเขามันมีความฟูความแห้งครีมเขาคือเนียนแต่ว่าตัวยูสุเขาอะมันออกกลิ่นคล้ายๆแบบตัวส้มอะไม่ได้เปรี้ยวโดดเหมือน
เหมือนยูสุน้ำยูสุอะไรอย่างงี้
แบบ ใช่แต่อันเนี้ยคือมันเป็นรสชาติหวานมากกว่าแต่ครีมเขาต้องบอกเลยว่ายกให้เป็นที่หนึ่งเพราะว่านวลมากเรื่องไส้เรื่องแป้งบาง ต้องร้านนี้ถึงว่าทำไมคนถึงแบบต่อแถวเยอะมากแกลองกินตัวไข่เค็ม
ต้องร้านนี้ ใช่ ไข่เค็ม
หิวเลยอะ
มันไม่ได้แบบเค็มจ๋า มันมีเค็มแบบหวานๆมันๆอ่ะขออีกที
เยอะมาก
นี่ texture ของไข่เค็มถ้าเคี้ยวนิดหน่อยเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นเศษๆไข่เค็มตรงเนี้ยแต่ตัวครีมเขาดีจริงครีมจะมาตัดรสให้แบบว่ารสชาติไม่เค็มโดดเกินอะไรเงี้ย
นี่ให้ดูไส้ชาไทย
อูชาไทยมีความเข้มข้นมากอ่ะ
ข้างล่างเป็นครีมด้วยนะ หอมกลิ่นชาไทยแต่ว่ามันเป็นชาไทยที่มีแบบกลิ่นของความคั่วชาเข้ามาแล้วตัวซอสคือแบบมีความละมุนมีความหอมต้องบอกว่าใครที่ชอบกินชาไทยที่แบบเป็นกลิ่นนมๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเนี้ยชาไทยอ่ะมันค่อนข้างแบบเป็นกลิ่นแบบติดขมอ่ะอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบกินชาเลยจริงๆใครที่แบบว่าเอ้ยชอบกินชูครีมนะแบบอยากกินหลายๆไส้อะไรเงี้ยก็ลองร้านนี้ดูเพราะว่าคนซื้อเยอะมาก
ของเฟิร์นนะคะตัวเค้กช็อกโกแลต fudge นะ105 บาทนะคะแล้วก็อันนี้เครปชาไทยนะอยู่ที่120 บาทนะคะอุ้ยมาราดกันดีกว่า
แต่เครปเค้กร้านนี้ต้องบอกว่าดีจริงเพราะว่ากินตั้งแต่ตอนเด็กๆอะที่เป็นรสสตรอเบอรี่อะคือแบบนวลมาก
ดีมากชาไทยหอมมากแต่ไม่ได้ติดขมนะเนี่ยแบบมันก็ไม่ได้หวานด้วยมันเป็นแบบนมๆแล้วก็ตัวเครปอะนุ่มมากแป้งเครปคือนุ่มมันไม่ได้แบบแข็งแล้วก็กระด้างเป็นแผ่นๆอะฉันรักเขาอะฉันรักเขามากๆเค้กช็อกต่อ ช็อกโกแลตดีมาก
ดูจากสีแล้วคือแบบว่าเข้มข้นมาก
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากแล้วก็แบบไม่ได้แบบติดหวานอ่ะมีแบบขมอ่อนๆที่ปลายลิ้นแล้วคือใครชอบกินเค้กหน้านิ่มเค้กช็อกโกแลตอะไรเงี้ยอันนี้คือดีเลยอ่ะคือรู้สึกว่ามันมีความแบบนุ่มนิ่มละลายในปากแล้วก็แบบไม่ได้หวานเกินไปอ่ะทานคู่กับกาแฟหรือว่าแบบชาร้อนๆที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นขนมทานเล่นระหว่าง work from home คือดีมาก
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเคลียร์กันก่อนไหมเหลือเยอะมากมา
ไปฮะ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ก็จบไปแล้วกับ 10 ร้านนะคะทุกคนที่เป็นทรงกลมกับ
ทรงสามเหลี่ยมค่ะก็คือบอกว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะเพราะว่าเราค่อนข้างแบบพิถีพิถันในการคัดเลือกมาเลยนะคะเผื่อใครที่แบบว่าเบื่อที่ดูเราแบบว่ากินแต่แบบอาหารจานหลักหนักๆอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จัดเต็มมาให้แบบค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็มีทั้งคาวแล้วก็หวานเพื่อนๆก็สามารถแบบไปเลือกกันได้เลยนะเพราะว่าช่วงหลังๆอยากแบบทำคอนเทนต์เสนอแบบว่าร้านในแบบโซเชียล
หลากหลายหน่อยให้ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าเอ้ยอยากกินร้านอะไรหรือว่าอยู่บ้านเบื่อๆอะไรเงี้ยก็มีร้านให้เลือกแบบหลากหลาย
ได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ควรออกไปไหนนะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ขยันล้างมือออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ใช่ก็สำหรับใครที่แบบอยู่บ้านแล้วอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ